ทุกตู้แช่ทั่วประเทศเลยครับ รวมไปถึงพี่น้องชาวนาชาวไร่นะครับสารกำจัดวัชพืชคู่พิชิตแกมิดแซงชั่นกำจัดวัชพืชภายใน เจ็ดถึงสิบสอง วันหญ้าร้ายในนาข้าวตายสนิทสารกำจัดวัชพืชแกมิดแซงชั่นชุดเดียวจบครบทั้งนาข้าว ยกที่สามนะครับเชื่อว่าสู้ศึกคงจะเดินเร็วกว่าเดิมนะครับโดนเข่าซ้ายขวางเอาไว้ครับชาติสิงห์ขวางแล้วดันครับดันแล้วตีซ้ายพยายามจะขวางคืนครับเอานวมปิดหน้าเจอเหวี่ยงลูกนี้ดูการกระชากของชาติสิงห์เอาเตะขวาครับสู้ศึก
มาครับยังไม่ยอมหยุดครับล็อกวงในครับคล้องมาเด้งตีก่อนครับแต่งตัวนานไปหน่อยครับชาติสิงห์ครับสู้ศึกตีดันไป วงวนมาหาเหลี่ยมครับตีได้อีกทีนึงครับทางด้านชาติสิงห์ครับ
โอ้โหดูครับลูกล็อกล็อกแข็งเหลือเกินครับเอาละครับ ตอนนี้กระชากมาครับหาเหลี่ยมตีครับสู้ศึก เจอเหลี่ยมครับแหมจะหักเขาตัวเองก็เสียหลักไปเหมือนกันครับ
อ่ะ
อ่ะเดินต่อ
ศอกขวาถีบขวาครับ อ่ะศอกขวาครับแม่สู้ศึกระยะหลังๆมานี่ก็ถ้าเกิดไม่แตกก็ไม่ใช่เขาด้วยสิครับ วันนี้จะหน้าแหกหรือเปล่าครับขวาไปซ้ายโต้ ซ้ายครับ ชาติสิงห์สับศอกซ้ายครับแม่เริ่มเล่นเจ็บๆแล้วครับตอนนี้ครับ เจ็บเจ็บจะถึงเลือดหรือเปล่าครับเอาสับศอกซ้ายครับ แล้วก็ผลักออกผลักออก สู้ศึกโดนเข่าซ้าย แม่ดูฮะสับศอกซ้ายคืน
เอาครับชีวิตคิดบวกครับวงในล็อกล็อกแล้วตีซ้ายครับตีขึ้นไปเอาครับแม่ทั้งหมัดทั้งศอกทั้งเข่า
ดูฮะเดินไปตอนนี้นี่ทางด้านชาติสิงห์นี่รอบวกรอโต้ตลอดครับแล้ววงในตั้งแขนเอาไว้ครับแล้วเสียบเข่า เอาทีบอีกทีหนึ่งครับโอ้โหวันนี้ทีบเก่งเหลือเกินครับชาติสิงห์
อ่ะ อ่ะเตะซ้ายครับไม่ได้ทีเป็นอย่างเดียวครับเอาสับศอกขวาครับโอ้โหมีครบมีครบมีครบเลยครับยิ้มครับชาติสิงห์ยิ้มงัดศอกซ้ายครับสู้ศึกขยับจะศอกซ้ายเอาเตะขวาได้โดนกระแทกหมัดซ้ายหน้าหงายตีเข่าขวาครับสู้ศึกเนี่ยครับศอกครับคนหนึ่งศอกคนหนึ่งเสียบอ้าว หัวทิ่มไม่ทิ่มไม่ทิ่มครับหลักยังดีขยับขยับแข้งเข่าขวาครับสู้ศึกเจอแข้งซ้ายของชาติสิงห์
วงในครับวงในดูกันบ้างครับเด้งตีครับ แม่วงนอกสู้กันครับถือว่าดุ
ไม่แตกไม่มีเลือดนี่สู้ศึกตัวปลอมครับ เตะซ้ายครับชาติสิงห์ครับแต่ว่าสู้ดีครับเนี่ยครับขยับเข้าไปศอกขวา คืออากาศร้อนอบอ้าวด้วยนะครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
เอาครับขยับครับ ดูครับการบริหารเรื่องแรงเป็นอย่างไรโอ้โหโดนก้านคอครับท่านั้นสู้ศึกครับยังไม่สนครับยังแข็งอยู่ขยับเข้าไปตีนี่ครับ โอ้เสียงระฆังมาก่อนครับพักสักครู่เดียว
หรือไม่ได้ครับสามแสนบาทครับ ฉีดกันแรงดีเหลือเกินครับคู่แรกนี้มีอัดฉีดหนึ่งล้านบาทครับคู่นี้สามแสนเอาหมัด หมัดตามด้วยแข้งครับยกที่สี่ครับยังมีเวลาเหลือเยอะทีเดียวครับจะไปต่อยโดนแข้งซ้ายเอียง
มาครับ กำลังใจดีแล้วครับอยู่ที่ว่าทำได้หรือเปล่าครับพละกำลังเป็นอย่างไรครับต้นต้นน้ำอุ้ยบวกบวกหมัดครับจังหวะนี้ทำได้ดีครับวงในล็อกมาแล้วตีพยายามใช้ลูกขยันครับโอ้โหแต่ดูจังหวะขึ้นคอของด้านชาติสิงห์ครับแกล็อกอยู่เลยครับ
โอ้วันนี้ชาติสิงห์
ล้มบ้างนะครับแล้วก็ฮุกซ้ายครับสู้ศึกแต่ว่าลูกล็อกล็อกนี่นี่ครับ ไม่ยอมให้สู้ศึกได้จับดีๆครับเรียกว่า ครับทางด้านของสู้ศึก เจอศอกขวาของชาติสิงห์แล้วก็กดแขนเอาไว้ครับ กดแขนเอาไว้แบบนี้หาเหลี่ยมตีลำบากครับแล้วขึ้นคออ่ะ ตีมาตีขึ้นเจอศอกซ้ายทีบขวาครับกระเด็นกระดอนครับ
โอ้โหดูครับทั้งหมัดทั้งศอกโอ้โหล้มไปอีกแล้วครับทางด้านสู้ศึกครับ ชาติสิงห์ตอนนี้นี่เลือกแล้วครับต่อยหมัดไม่โดนอีกครับทางด้านสู้ศึกครับแข้งซ้ายหลุดเหมือนกัน
อืมโอ้โหตอนนี้โชว์แล้วครับเริ่มโชว์เลยครับถีบกระเด็นไปอีกครับโอ้โหกระทุ้งอีกทีหนึ่งครับโอ้กรรมการโบกมือยุติการชกเลยครับ
แล้วก็แตกไหมฮะแหมโอ้โชว์ฟอร์มได้สวยสดงดงามครับก็
ต้อง
เรียกว่าใส่เต็มถังแล้วนะครับ ก๊อกสองก๊อกสามงัดออกมาหมดแล้วครับทางด้านของสู้ศึกสอพันนุชครับแล้วก็เป็นทางด้านของชาติสิงห์คลองสวนพลูรีสอร์ทครับลูกศิษย์ของประธานดิ่งแล้วก็ สอพานะครับเป็นฝ่ายเอาชนะทิเดเกิลในยกที่สี่ครับดูภาพช้าครับ เรียกว่าจัดชุดใหญ่ให้เลยครับ ทั้งศอกทั้งลูกเนี่ยครับพอล้มไปทีนี่โอ้โหแทบไม่อยากจะลุก ถีบขวาครับ อือหือแล้วก็เนี่ยครับหันรีหันขวางครับจะเอาแหล่ไม่เอาแหล่กันโดนกระโดดเข่าลอยครับกรรมการเรือเอกกิจจาดวงดาวพารัมครับยุติการแข่งขันไว้เพื่อยกที่สี่เท่านั้นเองครับ ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้ครับ